ผู้ใดเว้าดีทำดีเฮาก็สาธุ คันเว้าบ่ทันได้ดีทำบ่ทันได้ดีก็เมตตาสงสาร คอยบอกคอยเว้า คันเว้าบ่ฟังก็บ่เป็นหยังเธอไม่ก็เว้าอีกเว้าค่อยๆ อย่าเว้ากันแห้ง ฝากเด้อเด้ออย่าเว้ากันแห้ง อย่าเว้าจักเถื่ออันนี้ก็ดี หลวงตาฝาก พอหลวงตาค่อย มาอยู่ตลอดตะกี้นั่น คู่มือหลดเศร้ายังว่ามันบ่เป็นตาเบ้า หน้าบูดบูดไปแย่งแวนเบิ่งโหลด คักอีหลีเด้ ลองบูดเบิ่งก็ได้เด้อ และสุดท้ายจริงๆอย่าเป็นทุกข์กับสิ่งใดๆที่มีอยู่ในโลก พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสสรุปไปว่าปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิท่าหุนติปานินัง บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า เพราะฉะนั้นเฮาสร้างบุญไว้อันนี้สร้างที่พึ่งให้แก่ตนเอง เวลาวาระสุดท้าย วีซ่าหมดอายุ เราก็ดีผู้อื่นก็ดีต้องกลับ การกลับไปนั้น ถ้าผู้ใดมีบุญแล้ว ดีดี พระพุทธเจ้ารับรองไว้เลยเพราะฉะนั้นก็สมควรเนาะโมทนา